สอนให้แบบเหมือน รักคนรอบข้างรักคุณแม่อย่างเงี้ย ไม่เคยสอนให้รักตัวเองเลย แม้แต่กระทั่งตอนโตพอขวัญเข้ามาอยู่ในวงการขวัญแบบขวัญติดคุณพ่อขวัญจะแบบไปเดินอะไรอย่างเงี้ย มันมีครั้งหนึ่งเคยมีข่าวว่าแบบเหมือนขวัญไปเดินกับเสี่ยซึ่งจริงๆอะขวัญอยู่กับคุณพ่อขวัญ แต่ ภาพที่มันอยู่ตรงนั้นคือพ่อสะบัดมือแล้วพอหลังจากนั้นคุณพ่อก็แบบเหมือนเวลาไปไหนพ่อก็เลยมีอีกสเปซหนึ่ง แต่นั้นมันคือนอกบ้านนะคะมันไม่ใช่ในบ้านขวัญถามว่าทำไมถ้าเกิดว่าขวัญอยู่ตรงนี้แล้วมันทำให้ครอบครัวเราเปลี่ยนไปหรือพ่อห่างขวัญขวัญไม่ทำแล้ว เออพ่อมาบอกว่าพ่อเป็นพ่อ คนอื่นเขาไม่รู้ว่าความรักที่พ่อมีให้ลูกอ่ะมันเป็นขนาดไหนคุณพ่อก็แบบเหมือนพยายามให้ขวัญอยู่ในที่ที่เซฟ พยายามให้ลูกอยู่ในที่ที่ปลอดภัยพยายาม สอนให้เราเป็นที่รักเหมือนกับที่ทุกคนถ้ารู้จัก